สรุปราคาผัก ราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 9 บาท ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 7 บาท ราคากวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 1 บาท ราคากะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 3 บาท ราคาคะน้าต้นจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาคะน้ายอดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 7 บาท ราคาผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อมัด ราคาปรับลดลง 30 บาท ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นฉ่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคารากผักชีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกะเพราจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาใบยี่หร่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาใบแมงลักจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาใบโหระพาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหางหงส์จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคากุยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 15 บาท ราคาขิงอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวสดดำจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกหยวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 48 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาพริกเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาถั่วพูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบงูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาบวบหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 36 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 4 บาท ราคามะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคามะเขือลายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 4 บาท ราคาแตงกวาอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงร้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลง 4 บาท ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศทอเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศทอแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศทอแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 1 บาท ราคามะเขือเทศทอแดงปนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อมัด ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาผักปลังจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดเอจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 350 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 360 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดบีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 250 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 300 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 50 บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดซีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาหัวไชเท้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 135 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 135 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 138 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 138 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแครอทไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 300 บาทต่อ 600 ลูกวันนี้สูงสุด 400 บาทต่อ 600 ลูก ราคาปรับขึ้น 100 บาท ราคามะนาวเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 400 บาทต่อ 500 ลูกวันนี้สูงสุด 500 บาทต่อ 500 ลูก ราคาปรับขึ้น 100 บาท ราคามะนาวเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 520 บาทต่อ 400 ลูกวันนี้สูงสุด 550 บาทต่อ 400 ลูก ราคาปรับขึ้น 30 บาท ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชะอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาแรดิชจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ